สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ มาชมอาจารย์ชูครับตัก เศษไม้ครับเศษขยะ ใส่รถทอทงครับ งานแคลิ่งครับตรงนี้ แคลิ่งเสร็จก็จะถมดินครับ ตรงนั้นก็ สูบน้ำออกจากสระครับแล้วก็ จะลอกเอาดินขี้ตมออกครับ เอาดินขี้ตมออกเสร็จแล้วก็จะถมดินนะครับ โอ้โหจัดเต็มเลยครับ เที่ยวนี้ จัดหนักจัดเต็ม <coughs> โอ้ กดในเด้อชู <coughs> นี่เจ้าสมพงษ์ครับมีโหลดนิดหน่อย ตักยากหน่อยนะครับพวกเศษไม้นี่ เดี๋ยวจะให้จานชูลงไป ไล่ขี้ตมเลยนะครับ วันนี้กะว่าจะทำให้มันเสร็จนะครับ เอาขี้ตมออกให้มันจบ ตรงนี้จะได้เอาดินมาถมเลย ไป โอ้ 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 เว้ย เต็มเลยครับ ไปแล้วลากไปแล้ว วิ่งสองคันครับ เอาได้อีกเที่ยวหนึ่งอยู่ อู้ เอาอีกเที่ยวหนึ่ง เที่ยวสุดท้ายแล้ว โอ้ขี้ตมลึกกันได้นี่ ไม่ใช่น้อยๆเด้ เอาก้อนหินไปด้วยเลยชู โอ้ลื่นลื่นลื่น โอ้ปวดเยี่ยวว่ะ มีปลาไหมนี่ เดี๋ยวผมจะเร่งเครื่องสูบเพิ่มอีกสักหน่อยโอ้ยโอ้ยอู้ เกือบจม โอ้มัน น้ำทางนี้มันตื้น ทางนี้มันต่ำกว่าฝั่งโน้นมันลึกกว่าด้วยนี่ เดี๋ยวเร่งเครื่องอีกหน่อยก่อนนะ ให้มันเร็วๆหน่อยไหม นี่ <coughs> ไม่มันออกน้อยจังเลยวะ หมดไหมนี่ บอไล่ขี้ตมเลย
อ๋อ
ไล่ขี้ตมเลย
ไปกองที่เดียวเลย
ครับ จะตักออก
ไปกบมันอยู่ตรงนี้แหละ
ชู ไล่ขี้ตมเลยเด้อ
เหวี่ยงไปมุมเดียวใช่ไหมพี่นี่ เราเหวี่ยงไปมุมเดียวเลยใช่ไหมดันไป
ต้องตักใส่รถดำแล้วไปเท ไม่รู้ว่าลึกแค่ไหนเลยตม
ไม่ลึกเท่าไหร่เนาะ บ่อดินทรายเนี่ย
ดูครับจานชูเริ่มไล่แล้วไล่น้ำแล้วครับ เริ่มคลุกขี้ตมแล้ว วันนี้เราจะทำการไล่ขี้ตมออก จะกวาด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 ออกให้สะอาดแล้วก็มาถมดินครับ อู้ ตรงนี้ไหม ยังลึกเลยอ่ะ
ไปพี่เลน
ดินสมองดินสมอง
ก็ให้ทำเอง ก็พี่เลน
นี่ ต้องเอาดินแห้งมายันไว้ครับ โอ้ขี้ตมไม่เยอะเท่าไหร่หรอก อาศัยเอาดินแห้งๆแล้วก็ ดัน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 ผสมกับดินขี้ตมไปด้วยครับ น่านถึงดินนี่ ถึงดินแห้งแล้วนะ
ดินเหนียวแล้วเดี๋ยวนี้
เจอดินเหนียวแล้ว
สบายไม่ลึกมากง่ายๆเลย
จานชูทำทางลงแล้วพี่น้อง
สวยนะพี่เนาะ
ฮะ
ดินอย่างเงี้ยสวยนะ ทางลงนะฮะ ไม่ต้องพูดครับทำเพลง
ลงไปไล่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 น้ำให้มันไปอยู่นู่นไง
พญานาคเราก็กำลังหอบ น้ำขึ้น
จะได้จับปลาไปเนาะนี่
โอ้ปลาเยอะอยู่นะ
กลัวแต่
เห็นตัวแล้วเห็นตัว
ตัวใหญ่ๆอยู่นี่ล่ะ
ใหญ่
โอ้ดินสวยแถววะ
ดินแห้งๆอย่างนี้แน่นอน ดินแห้งก็โกยลงมาครับจะได้ ไอ้นี่ เพราะยังไงก็ต้องถมอยู่แล้วเดี๋ยวเราแห้ง
ทำทางลง
พี่เลนไปเทไหนนี่พี่
ฮะ
ไม้ข้างๆนี่แบบ
นี่แล้วเทข้าง
ไม้เทข้างๆ
เทข้าง
เลนก็ไม่เท เพราะว่าใช้ประโยชน์ได้พี่เลน
กบลึดบ่
พวกรุดพวกรุดพวกเป็นแก้
นี่จะลงแล้วเห็นไหมตั้งลำเอา sprocket ลงล่างครับ ตั้งลำก่อน เอา sprocket ลงไปก่อนครับ
ก็จะไม่ค่อยลืมครับเรื่องการปั่น เราเดินต่อนะปั่น ลดการเสียดสีนะ
นี่เราจะลงไปแล้ว ลงไปไล่ที่ตมเลยครับตอนนี้
แต่ปลาหมอเยอะ มาแล้วครับ
อู้อู้อู้
ได้เวลาโอ้โหโอ้โห ได้เวลาเล่นโคลนแล้วครับ
อู้ทำไมมันสไลด์ไปอย่างนั้นน่ะ
ฮะ
ทำไมมันสไลด์ลงมาอย่างนั้นน่ะดูอ่ะดูอ่ะ อู้
ดินแห้งเนาะ
นี่มันจะเจาะไล่ไปก่อนนี่ ไล่ไปทีละนิดทีละนิดก่อน อู้
เฮ้ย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 
ไม่จมหรอก
ไม่จมครับแต่มันไหล
แข็งอยู่แข็งอยู่
แข็งแข็ง
มันปกติอยู่
ปลอดภัยครับปลอดภัย
อู้สไลด์ลงมาแล้วอู้
คลิปนี้มาดูจานชูเล่นโคลนนะครับ
อู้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 
ก็ ครับ ดินแห้งเราก็เอามาชดเชย เนี่ยเอาดินแห้งมาชดเชยพื้นที่นะครับแล้วก็ดันขี้เลนออก ครับเพราะว่าดินตรงนี้ก็โกยลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆได้
เจอดินเหนียวเลยนะ
นะ
เออ
ถึงชั้นดินเหนียวแล้วนะครับตรงนี้
ใช่
โคลนไม่ลึก
ลงสบายเลย
เอาปลาหมอปลาหมอ เดี๋ยวจับปลาหมอก่อน
โอ้ โอ้ จำตูดเลยไหม ว้าย
ไหนตรงไหน
กันน้ำไม่อยู่ครับ
รอนะ
เออยันไปเลยชู
ไหล มาแล้วก็ดินแห้ง แล้วก็ดัน
เนี่ยแมคโครจะเดินลงมาเรื่อยๆครับ อู้ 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 มิดเลยอ่ะ
ไม่โกงเลยทีนี้
โอ้โห โอ้โห ถ้าไล่มานี่มายืนฝั่งนี้นี่ตักเหวี่ยงเลยนะครับ ยังตักเหวี่ยงได้อยู่ ไล่มาฝั่งนี้ไล่มาฝั่งนี้ แล้วก็ แมคโครมายืนฝั่งนี้ครับแล้วก็ตักเหวี่ยงไปฝั่งนี้เลย โยนไปนี่เลย อาจจะได้ใช้รถดำบ้างเป็นบางส่วนครับ เดี๋ยวผมจะลองเร่งเครื่องดูว่ามัน ไหลแรงไหม ว้าวสูบซิ่งสูบซิ่ง เอ๊ะผมว่าสายพานมันหย่อนแน่นอนเลย นี่ สายพานน่าจะหย่อนครับเนี่ย หย่อนแน่นอน มันเลยออกช้าเนี่ย เอาจานชูจะปีนขึ้นไปคืนแล้ว เวิบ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  ไหวไหมไหวไหม <coughs> โอ้ คือมิดปุ้งกี้เท่านั้นนะ ฮะ มิดปุ้งกี้เลยตรงนั้นไหม โอ้ มิดเลย เกือบไม่รอด
อะไร บอกมาเลย
ต้องมาช่วยกันยกไอ้นั่นมาไป ไอ้เครื่องครัวน่ะ หุงข้าวหุงนี่ไหม เอามาหุงนี่ เราเอารถไถมาไว้บ้านเด้อ ไปยกของแล้วขับรถไถมาจอดไว้ที่บ้าน คือเอามานี่เลยวะ เอามานี่เลยก็ได้ รถไถอ่ะ มาปรับตรงนี้ด้วย พายตั้มอ่ะนนไปช่วยกันเก็บของไป เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม